ในลอยเนี่ยเป็นคนปัญญาอ่อนแต่ก็พอจะพูดรู้เรื่องบ้างพอช่วยเหลือตัวเองได้ เรื่องเข้าห้องน้ำห้องท่านี่นะ แม่ในลอยก็เป็นคนปากแหว่ง พ่อก็ไม่รู้เต็มบาทหรือเปล่าอยู่คนเดียวก็นั่งยิ้มคนเดียว บางทีพ่อนึกอะไรขำๆขึ้นมาก็หัวเราะกากกากออกมา แต่ว่าพ่อเป็นคนขยันใครจ้างทำอะไรหรือว่าให้ช่วยทำอะไรพ่อเขาทำหมดอ่ะ หมาบ้านใครตายก็จะมาเรียกพ่อไปขุดหลุมฝังพ่อก็ไป ส่วนแม่นั้นก็รับจ้างทั่วไป แม่พูดไม่ชัดเพราะเพดานโหว่สมัยนั้นยังไม่ได้ผ่าตัด กินข้าวกินน้ำก็ไหลเลอะเทอะหมด แต่พ่อก็รักแม่แล้วก็ไม่ค่อยทะเลาะกันแม่พูดอะไรพ่อก็เข้าใจ มีบ้านของนกกับสนเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของลอย ก็ได้เห็นพฤติกรรมของบ้านนี้ทุกวัน เพราะว่าบ้านนายลอยเนี่ยปลูกไม่เหมือนชาวบ้านเขาเป็นเพิงหมาแหงนมีข้างฝา ที่กั้นด้วยตับจากสามด้าน ทางที่จะเป็นประตูนั้นไม่ได้กั้นประตูไม่มี นกนี่เคยตักแกงไปให้เพราะว่าพ่อของนายลอยเคยแบ่งปลาที่หามาได้ตัวใหญ่มาให้บ้านนกแล้วก็บ้านสน จะเหลือตัวเล็กไว้กินเอง แม่ของนกก็บอกว่า ไอ้สงเอ็งก็เอาตัวใหญ่ๆไว้กินเองมั่งสิเอามาให้ข้าหมดทำไมอะเนี่ยฮะ พ่อนายลอยก็บอกว่าไม่เอาหรอกตัวมันใหญ่มันใหญ่มากมันบาปมาก กินตัวเล็กนี่แหละตัวเล็กก็บาปมันน้อย แม่ของนกก็กลั้นหัวเราะแทบตายเออเออแล้วแต่เอ็งเถอะเดี๋ยวข้าแกงเสร็จจะให้นางนกมันแบ่งไปให้นะ เมื่อนกเอาแกงไปให้ก็อดดูไม่ได้ว่าบ้านแม่ในลอยเขาทำอะไรกิน ก็เห็นมีปลาเล็กปลาน้อยที่เหลือจากให้คนอื่นน่ะทอดกรอบมีน้ำพริกผักต้ม แม่ในลอยก็เรียกนกมากินข้าวด้วยกันนี่ ไม่ละนะฉันเอาแกงมาให้อ่ะเนี่ยปลาช่อนที่น้าสงเขาเอาไปให้ กินเถอะนะไม่บาปหรอกฉันทุบหัวมันเองอ่ะ พ่อในลอยก็ยิ้มชวนนกกินข้าว เอ็งกินข้าวบ้านข้าบ้างสิแม่ไอ้ลอยมันทำน้ำพริกอร่อยนะ ในลอยก็ตักน้ำพริกราดข้าวเอามือขยำหยิบผักต้มใส่ชามข้าวใช้มือเปิบกิน นกก็ถามว่าอร่อยไหมไอ้ลอย อร่อยมากพี่นกมากินจีนกก็หัวเราะเออเออเอ็งกินเถอะเดี๋ยวข้ากลับไปกินที่บ้านกินเสร็จแล้วล้างมือด้วยนะไอ้ลอยฮะเลอะไปถึง ข้อศอกแล้ว ไอ้ลอยก็ว่าเดี๋ยวก็ล้างอยู่แล้วที่บ้านมีแฟบล้างด้วยเสร็จแล้วสนก็เอากล้วยบวชชีมาให้นะแม่ให้เอากล้วยบวชชีมาให้อ่ะ เอาชามมาถ่ายเร็ว แม่นายลอยก็รีบหยิบชามมาถ่ายเอาชามคืนสนไป นายลอยเห็นก็ดีใจอยากจะกินเหลือเกิน พ่อก็บอกว่ากินข้าวอิ่มก่อนแล้วค่อยกินของหวานนายลอยก็ไม่ยอมทำท่าทางงอนเหมือนกับเด็กๆแม่ก็เลยตักใส่อีกชามแบ่งให้ นายลอยก็เอาไปเทลงในชามข้าวแล้วยกขึ้นซดน้ำนกกระสนก็หัวเราะออกมา สนก็บอกว่าไอ้ลอยมึงแดกกล้วยบวชชีรวมกับน้ำพริกเลยเหรอ แม่กูว่ามึงน่าจะบวชเป็นพระนะฉันรวมในบาตรเดียวกันเอ็งกินแบบนี้อร่อยหรือไงวะเนี่ยอร่อยมาก พี่สนพี่นกลองสิ นายลอยก็ยื่นชามให้นกก็บอกว่าอร่อยก็กินเยอะๆเหอะนะยังดีที่เอ็งไม่เอาแกงเผ็ดของข้าใส่ลงไปด้วย ฉันก็ว่าจะเอาใส่แต่ว่ารอให้พ่อแม่กินก่อนฉันกินก่อนมันบาป สนก็หัวเราะกากโหน้าสองคนนี้สอนลูกดีจริงๆเลย มันรู้จักบาปรู้จักกรรมด้วย อีนกมึงต้องจำเป็นตัวอย่างนะ เอ็งก็เหมือนกันเลยไอ้สนเอ็งก็ต้องรู้จักอะไรเป็นอะไรบ้างปีหน้าก็จะบวชแล้ว วันหนึ่งพ่อของนายลอยกับแม่นายลอยก็หิ้วปิ่นโตมาทำบุญที่วัด พ่อนายลอยก็นุ่งกางเกงกับเสื้อกลับด้าน ชาวบ้านก็บอกไอ้สง ทำไมมึงใส่เสื้อผ้ากลับด้านแล้ววะมึงไม่ได้ดูหรือไงพ่อนายลอยก็บอกว่าดูแล้วจ้ะ ก็กะว่าให้ด้านนี้มันเก่าก่อนแล้วค่อยใส่อีกด้านนะให้มันเก่าเป็นด้านด้านไปทุกคนได้ยินก็หัวเราะเพื่อนบ้านอีกคนก็บอกว่าอ้าว แล้วปิ่นโตที่เอ็งใส่ของมาทำไมไม่ใส่พลิกกลับหัวกลับด้านมั่งละวะฮะมันจะได้เก่าไปทีละด้าน แหมกลับด้านก็แกงหกกะจีฉันไม่บ้านี่จะได้ทำแบบนั้น แม่คุยกับคนไม่รู้เรื่องนี่ปวดหัวจังพ่อนายลอยว่าแล้วก็จูงมือเมียไปนั่งที่ศาลาด้านใน ห่างจากกลุ่มคนที่ถาม เพื่อนบ้านก็หัวเราะสมน้ำหน้ามึงไม่ระดันไปพูดกับมันแบบนั้นนะมันย้อนเขาให้อายหมามันไหมอ่ะ เพื่อนบ้านอีกคนก็บอกว่าเงียบเถอะพระท่านเดินลงศาลาแล้วเตรียมตัวถวายข้าวปลาอาหารกันเถอะ ต่อมาในลอยเอายอดจากที่พ่อตัดมาตากแดดไว้ ลอกเป็นใบจากเอาไว้สูบยาพ่อในลอยสูบเป็นประจำ เสร็จแล้วก็มีคนมาเรียกเฮ้ยไอ้ลอย เอ็งไปซื้อเหล้าให้หน่อยเดี๋ยวข้าให้สิบบาทซื้อขนมเอากระดาษนี่ให้แม่ค้าเขานะข้าเขียนรายการที่จะเอาให้เขาเหลือสิบบาทเอ็งจะเอาอะไรก็บอกเขานะข้าเขียนไว้แล้วเนี่ยเงินทอนให้เอ็งไปซื้อหนม นายลอยก็ดีใจรีบไปร้านค้าที่อยู่ไกลพอสมควรนายลอยไปซื้อหนังยางห้าบาทใส่มาครึ่งแขน อีกห้าบาทก็ซื้อข้าวเกรียบกุ้งห่อใหญ่มากิน เอาเหล้าและโซดาให้เจ้าของบ้านที่จ้างเสร็จแล้วก็จะกลับ แต่ว่าพวกที่รอกินเหล้าเขาบอกให้นายลอยนั่งพักก่อนเพราะความสงสารเอ็งนั่งก่อนเถอะมากินกุ้งย่างนะเดี๋ยวข้าแกะให้เย็นนี้อยู่นี่แหละเดี๋ยวเหล้าหมดเดี๋ยวจะได้ให้เอ็งไปซื้อใหม่เดี๋ยวให้ค่าจ้างอีก ไอ้ยางที่เอ็งใส่แขนนี่เอ็งใส่ทำไมวะนี่เหรอ นายลอยก็บอกว่าก็ใส่มันเท่ไง เพื่อนบ้านก็พยักหน้าเออเท่ก็เท่ ซื้อวงใหญ่ๆนะใส่แขนนะวงเล็กอย่าเอามาใส่นะเดี๋ยวแขนบวมพอตกค่ำเหล้าก็เริ่มจะหมดต่างก็แชร์กันออกผลก็เริ่มจะลงเม็ด ก็เลยเอาร่มให้นายลอยถือไปกันฝนไปซื้อเหล้า พอขากลับนายลอยเปียกปอนทั้งตัว เฮ้ย เปียกได้ไงวะร่มคันเบ้อเร่อทุกคนมองนายลอยปรากฏว่าร่มไม่ได้กางอะโธ่ไอ้เปีย มึงให้ร่มมันไป ทำไมไม่บอกวิธีกางให้มันมันกางไม่เป็นมันไม่รู้เรื่องที่หลังบอกมันก่อนนะว่าจะให้ใช้ยังไง แม่ดีกูไม่ให้จักรยานไปด้วยมันเกิดเอาจักรยานไปอะเหล้าไม่ต้องแดกมันแบกจักรยานกลับแน่ เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่ามึงกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปนอนซะไปเดี๋ยวไม่สบาย กูไม่ใช้มึงแล้ว นายลอยกลับมาบ้านพ่อแม่ก็เป็นห่วงพ่อก็ถามว่ามึงไปไหนมา นายลอยก็บอกไปกินเหล้ามาแม่ได้ยินอย่างนั้นก็ไปหยิบไม้ขัดหม้อมาตีไปสองสามที นายลอยร้องไห้เหมือนเด็กๆพ่อก็ไล่ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เสียงนายลอยนอนสะอื้นเสียใจที่ถูกตี พอเช้านายลอยก็เป็นไข้หวัดตัวร้อนหนาวสั่น แม่เห็นอย่างนั้นก็พานายลอยขึ้นรถไปหาหมอในเมืองเมื่อไปถึงโรงหมอพยาบาลก็ถามซักประวัติว่าเป็นอะไรมาแม่ก็พูดอู้อี้ฟังไม่รู้เรื่องเพราะปากแหว่งก็ถามนายลอย นายลอยก็บอกว่ากางร่มกินเหล้าเป่ายางเปียก แล้วเป็นไข้ พยาบาลก็เกาหัวแกลกเชีย เสร็จแล้วก็เอากระดาษมาให้แม่เขียนบอกอาการ แม่ก็บอกไม่ได้เรียนหนังสือ ส่วนนายลอยปัญญาอ่อนเนี่ยมันมี ประวัติอยู่ในแฟ้มประวัติคนไข้อยู่แล้วก็เลยให้พบหมอแบบงงๆหมอก็พบว่านายลอยนะปอดบวมต้องนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือให้ยาฆ่าเชื้อ แม่ต้องอยู่เฝ้าไข้ เย็นแล้วพ่อไม่เห็นสองแม่ลูกกลับมา ก็ไปบอกเจ้าสนว่านายลอยไปหาหมอตั้งแต่เช้านี่จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่กลับเลยตัวเป็นห่วงเหลือเกิน สนก็เลยสงสารพาซ้อนรถเครื่องไปโรงพยาบาลไปถามดูก็รู้ว่าต้องนอนโรงพยาบาล พ่อได้เห็นหน้าลูกเมียก็ดีใจ เมื่อนายลอยกลับมาบ้านก็มีคนมาเยี่ยมที่บ้านหลายคนรวมทั้งคนที่จ้างนายลอยซื้อเหล้าด้วย เขาก็บอกกับนายลอยว่า ข้าขอโทษเอ็งด้วยนะ ที่ให้เอ็งไปซื้อเหล้าจนเอ็งโดนฝนจนไม่สบาย นี่ข้าให้เอ็งสามร้อยนะ แม่นายลอยได้ยินว่าให้นายลอยไปซื้อเหล้าก็โกรธ ด่ายับจ้ะจับใจความว่า แกจะตายหานี่ยังให้เด็กไปซื้อเหล้ามากินลูกตัวเป็นคนดีดันมาสอนให้กินเหล้าจนป่วยนิสัยไม่ดีไม่ต้องมาให้เงิน นกกับสนและทุกคนฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ว่าพ่อน่ะรู้เรื่อง พ่อก็เลยบอกแม่ว่าเขาไม่ได้ให้ลูกเรากินเหล้าเขาใช้ลูกเราไปซื้อเหล้า จนมันเปียกฝนอย่าไปด่าเขาเลยเขาให้เงินก็เอาไว้เถอะ แม่ก็ยกมือไหว้ ขอโทษขอโทษทีหลังจะไม่อ่าแล้ว เออมึงไม่ด่าก็ดีแล้วเออไม่ต้องพูดแล้วอีแหวงกูปวดตับกว่าจะแปลภาษามึงได้เนี่ยนะเพื่อนบ้านว่าอย่างนั้น นกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูให้นะว่ากินยาตอนไหนบ้าง สนก็บอกว่าเอ็งก็ดูให้มันตอนนี้เลยสิมันจะได้รู้ว่ากินตอนไหนบอกพ่อกับแม่มันไว้ ไปบอกตัวมันมันไปรู้เรื่องอะไร นกก็หยิบซองยามาบอกว่าซองเนี้ยกินก่อนอาหารนะซองนี้กินหลังอาหารสี่ซองเนี่ยกินเช้ากลางวันเย็นนะ พ่อนายลอยก็บอกว่าแล้วตอนกลางคืนน่ะกินทั้งคืนเลยหรือเปล่า เจ้าสนก็เกาหัวแกลกเจ้านะอย่าให้มันกินตอนกลางคืนนี่มันก็ตายกันพอดียาเขาก็กินกันแบบนี้แหละ นี่มันยาฝรั่งนะไม่ใช่ยาหม้อ นกก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวถึงเวลากินยาเนี่ยฉันจะมาให้มันกินเองกันแล้วกัน ท่านผู้ฟังนี่แหละวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาถึงบ้านนายลอยจะเป็นบ้านไม่เต็มบาท แต่ก็ไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนรังเกียจช่วยเหลือกันดีมีแต่ความอบอุ่นไม่รังเกียจเดียดฉันกันเหมือนคนสมัยนี้ บางคนใจคอดุร้ายทุบตีแม้กระทั่งคนพิการข่มขืนคนปัญญาอ่อนฆ่าได้แม้กระทั่งพี่น้องพ่อแม่ของตัวเอง เออ เวรกรรมเอ้ยคนปัจจุบันนี่หนอ ที่แถวแถวจังหวัดปทุมธานีครับ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งอายุมากแล้วใครๆก็เรียกป้าสำรวย ป้าสำรวยนี่บ้าๆบอๆอันนี้เป็นความเห็นของเพื่อนบ้านคนแถวบ้านเขาพูดกันอย่างนั้นแหละ ทำไมป้าสำรวยแกถึงเป็นบ้าเป็นบอ ทั้งที่แต่ก่อนนั้นแกเป็นคนสวยเลยทีเดียวแม้ว่าผิวจะไม่ขาวแต่ก็ไม่ใช่ว่าดำจนดูไม่ได้ ก็พอเห็นน้ำนวลผิวพรรณอยู่บ้าง ไม่อย่างนั้นจะมีคนมาชอบได้ยังไง คือที่แรกแกก็อยู่บ้านก็ทำงานรับจ้างเขา สมัยนั้นก็รับจ้างเขาเกี่ยวข้าวในหน้าเก็บเกี่ยวแล้วหลังจากนั้นก็รับจ้างเขาเลี้ยงเป็ดบ้างขุดดินบ้าง บางทีเขาก็จ้างไปถากหญ้ากลางสนามตัดต้นไม้เลื่อยไม้ฟืนอะไรทำนองเนี้ย จนต่อมาแกก็ได้ผัว หนีตามกันไปที่หนีตามก็เพราะแม่ผัวไม่ชอบ ที่ไม่ชอบก็เพราะว่า ผัวป้าสำรวยเนี่ยเป็นคนไม่เอางานเอาการเป็นนักเลงชอบมีเรื่องมีราวตีรันฟันแทงกับคนอื่นเขาอยู่บ่อยๆไม่ใช่ใครที่ไหนคนแถวบ้านนั่นแหละรู้จักกันดี ก็ชอบกันอยู่แต่พอโดนขัดขวางก็หนีตามกันไปอยู่ที่อื่น ก็หายเงียบไปหลายปีทีเดียว พอกลับมาก็มีลูกมาสองคนผู้หญิงคนผู้ชายคน กลับมาอยู่กับแม่ให้แม่เลี้ยงหลานเสร็จแล้วก็มีออกมาอีกคนนึงเป็นผู้หญิง ช่วงนั้นยาบ้ากำลังเฟื่อง ป้าสำรวยกับผัวก็ทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างมันเหนื่อยมันหนักผัวก็เลยแวบไปยุ่งเกี่ยวกับพวกค้ายาบ้าเขาให้ ทั้งเสพเองด้วยช่วยขายด้วย ป้าสำรวยก็รู้อยู่เหมือนกันแต่แกก็เอากับเขาด้วยเหมือนกัน ทั้งผัวทั้งเมีย ก่อสร้างไม่เอาแล้วค้ายาบ้าดีกว่า หนีหายไปจากบ้านทิ้งลูกเอาไว้ให้แม่เลี้ยง คนเขาก็ถามว่าลูกแกไปไหนซะล่ะ นะ แม่ของป้าสำรวยก็ได้จะบอกว่าไอ้สำรวยไปทำงานกรุงเทพนานๆจะมาเยี่ยมที นานๆก็มาบ้านสักทีมาทีก็มีข้าวของเงินทองมาให้ลูกๆเอาเงินมาให้แม่ ก็ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไร แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกสาวกับลูกเขยไปทำมาหากินอะไรก็รู้แต่ว่าเขาไปทำงานก่อสร้าง แต่ทำไมดูไม่ตรากตรำอะไรที่น่าสงสัยก็คือทำไมออกจากผอมๆมันทั้งสองคน ท่าทางเหมือนคนติดยาเป็นพวกขี้ยาอะไรอย่างนั้น มารู้ก็ตอนหลังที่มีข่าวว่าผัวป้าสำรวยตายซะแล้ว ที่ตายก็เพราะโดนเก็บเป็นพวกค้ายาบ้าโดนหักหลังฆ่ากันเองแบบที่เขาเรียกฆ่าตัดตอนอะไรอย่างนั้นเนี่ย ในช่วงนั้นป้าสำรวยก็กลับมาอยู่บ้าน ขนาดมาอยู่บ้านก็ยังไม่กล้าออกจากบ้านหมกตัวอยู่แต่ในบ้านเท่านั้นแล้วก็มีความหวาดระแวงมากกลัวคนจะฆ่า แล้วที่สำคัญแม้แต่ลูกๆก็ยังไม่ไว้วางใจนะ กลัวไปหมด ลูกๆของป้าสำรวยในช่วงนั้นก็เติบโตเป็นวัยรุ่นกันแล้ว ทนแม่ไม่ไหวก็หนีไปสองคนโตหนีไปเหลือคนเล็กอยู่กับแม่ของป้าสำรวยเนี่ย ป้าสำรวยเวลาจะไปไหนไปซื้อของที่ร้านค้าก็ต้องหาอาวุธไปด้วย บางทีก็เป็นมีดดาบเล่มยาวเฟื้อยเยอะบางทีก็เป็นฉมวกสำหรับแทงปลา ถือติดมือไปด้วย ไม่ว่าเห็นใครเขาก็พากันหวาดกลัวนะกลัวกันไปทั้งแถวว่าไม่อยากจะสวนทางกับป้าสำรวยหรอก เวลานั้นป้าสำรวยอยู่ในวัยกลางคน อายุน่าจะห้าสิบกว่าแล้ว แกมักจะไปร้านค้าตอนเย็นๆใกล้ๆค่ำขณะที่ใครต่อใครเขากำลังจะอาบน้ำมันที่สะพานชายคลองหน้าบ้าน ไม่มีใครกล้าทักแกว่าแกจะไปไหนหรือว่าไปไหนมา แกเองก็ไม่พูดกับใครได้แต่มองคนนั้นคนนี้มองอย่างไม่ไว้วางใจ เสร็จแล้วขยับฉมวกขยับมีดดาบในมืออย่างเตรียมพร้อมตั้งท่ารอถ้าใครยึกยักก็เป็นได้ฟันกันเลือดสาดละ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สั่งห้ามลูกหลานอย่าออกไปหน้าบ้าน เรียกลูกเต้าหลานเหลนกลับเข้าบ้านหมดเวลายายสำรวยมา บอกให้ระวังนะยายสำรวยมันบ้า เด็กบางคนก็กลัวแต่บางคนก็ทำเป็นกล้าเดินเกรออกไปที่หน้าบ้านพอเห็นยายสำรวยถือฉมวกเดินปรีมาเท่านั้นละเพ่นเข้าบ้านแทบไม่ทันบางคนร้องไห้จ้าแล้ววิ่งไปหาพ่อแม่ วันหลังไม่กล้าทำเป็นเก่งอีกอะ ในช่วงเย็นๆก็มีแต่เตือนกันว่าให้ระวังยายสำรวยบ้า เพราะเวลาแกอยู่บ้านแกก็ร้องลิเกเสียงเจ้ยแจ้วดังไปหลายบ้านคนเขาได้ยินกันก็ยิ้มหัวเราะกัน บางคนหัวเราะเสียงดังอ่าป้าสำรวยได้ยิน อีเปรตไปฆ่าสินี่ตวาดไปอย่างนั้น เสียงแล่นข้ามขอบรั้วไปเข้าหูคนหัวเราะก็ทำเอาสะดุ้งเฮือกหุบปากสนิทแต่ไม่กล้าส่งเสียงอีกเลย เล่นคนบ้าได้เล่นยากมันฆ่าเอาจริงๆอะ เขาลือกันหนาหูว่าที่ป้าสำรวยเป็นบ้าก็เพราะเสพยาบ้าหนักไปหน่อยทำให้สมองเสียสติฟั่นเฟือนบ้าบอคอแตกไปตามฤทธิ์ตามเดชของยานรก ขนาดว่าเลิกเสพยานั่นแล้วก็ยังไม่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ บางคนก็ว่านั่นแหละอยากขายยาบ้าให้คนอื่นเขากินแล้วบ้าก็เลยต้องมาเข้าตัวเองเป็นบ้าง คนเลวๆอย่างป้าสำรวยโดนกับตัวเองซะบ้างก็ดีจะได้รู้สึกเอาว่ากันอย่างนั้นก็มี แต่ป้าสำรวยแกจะไปรู้สึกรู้สาอะไรคนจะรู้สึกนี่มันต้องสติดีสมองดี อันนี้สติแกไม่ดีแล้ว ก็คงไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรไม่ได้สำนึกผิดแต่ประการใด ป้าสำรวยระแวงว่าคนจะมาฆ่าน่าจะเนื่องมาจากที่ผัวโดนเก็บด้วย มันอาจจะผสมปนเปกับพิษร้ายของยาก็เลยทำให้ป้าสำรวยเป็นอย่างนั้น แม้ว่าจะเป็นบ้าเป็นบอแต่แกก็จำลูกของตัวเองได้จำแม่ของตัวเองได้ แต่ว่าทั้งแม่ทั้งลูกของป้าสำรวยต่างก็ระวังตัวกันแจเลยกลัวป้าสำรวยเกิดจำไม่ได้ขึ้นมาเมื่อไหร่นี่เอามีดดาบฟันคอนี่จะทำยังไง อยู่ต่อมาแม่ของป้าสำรวยที่แก่มากแล้วแล้วก็มีโรคปวดหัวประจำตัวอยู่ก็เจ็บหนัก จวนเจียนจะตาย ป้าสำรวยแกไม่รู้เรื่องนะแกอยู่บ้านแกก็รำเล่นลิเกละครของแกไปเรื่อย ทีนี้คนแก่เจ็บไข้ไม่ได้ไปหาหมอหนักเข้าก็อยู่ไม่ได้ก็เลยต้องตาย พี่ๆแล้วก็น้องชายของป้าสำรวยก็มาจัดงานศพแล้วก็รับลูกคนเล็กของป้าสำรวยไปเลี้ยงดู ส่วนตัวป้าสำรวยก็ไปอยู่กับน้องชาย บ้านที่เคยอยู่ก็ปล่อยร้างเอาไว้อย่างนั้นน้องชายของป้าสำรวยนี่มีเมียก็ไปอยู่บ้านเมีย ป้าสำรวยอยู่กับน้องชายคนแถวนั้นก็กลัวกันเพราะว่าเวลาคลั่งขึ้นมาร้องเอะอะตาขวางวิ่งหาอาวุธให้วุ่นไปหมด เขาก็ต้องเก็บมีดเก็บพระกันให้มิดชิดไม่ให้เห็น แต่อย่างว่านั่นแหละอะไรที่พอจะคว้ามาเป็นอาวุธได้แกก็คว้ามาถือทำท่าป้องกันตัวเองไว้ก่อน มีอยู่วันหนึ่งชาวบ้านเขาคงจะทนไม่ไหวกลัวจะทำร้ายเขา เขาก็เลยช่วยกันจับจะพาไปโรงพยาบาลแต่ก็ไม่สำเร็จวิ่งหนีกันไปได้ วันหลังก็เลยเข้าใกล้ตัวไม่ได้เลยทีนี้เพราะว่าป้าสำรวยมีมีดดาบติดมือเสมอไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม แถมยังพูดบอกกูจะฆ่ามาให้หมด น้องสะใภ้น้องชายลูกน้องชายต่างก็หวาดผวาก็คิดกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี นอนนอนอยู่ป้าสำรวยเกิดบ้าคลั่งเอามีดดาบฟันคอขาดหมดบ้านจะทำยังไง มีดดาบเล่มนั้นเก็บกันอย่างดีแล้วความจริงแต่ว่าป้าสำรวยจะดันไปค้นเจอเขาจนได้พอได้แล้วก็ไม่ยอมไม่ห่างตัวเลยทีนี้ เวลาเขามีงานบวชกัน แกได้ยินเสียงกลองยาวแห่นาคแกก็จะออกไปรำกับเขาตอนที่แกรำเนี่ยมือหนึ่งก็ถือมีดดาบอีกมือหนึ่งก็รำไม่มีใครอยากจะรำด้วยเพ่นหนีกันหมด ทำให้ขบวนแห่นาคนี่ปั่นป่วนไปหมด มีอยู่วันหนึ่งป้าสำรวยแกเกิดวางมีดดาบออกจากบ้าน ชาวบ้านเห็นก็เลยช่วยกันจับส่งโรงพยาบาลไปรักษาตัวอยู่เกือบปี อาการก็ดีขึ้นไม่หวาดระแวงแต่ว่าไอ้เรื่องรำนี่ยังมีอยู่ แกกลับมาอยู่กับน้องชายส่วนลูกๆก็ไม่มีใครมาดูแลเลย วันเวลาก็ผ่านไปเป็นปีแล้วก็หลายปีลูกของแกก็มีครอบครัวกันไปหมด แต่แกก็ยังอาศัยอยู่กับน้องชาย ก็ไม่มีปัญหาอะไร ป้าสำรวยก็แก่เฒ่าลงตามวันเวลาที่ผ่านไป ผมก็งอกขาวผอม เรี่ยวแรงก็ถดถอยเจ็บป่วยบ่อย น้องชายก็ช่วยเหลือพาไปหาหมอบ้างเป็นบางครั้งบางคราว เป็นชีวิตที่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายลูกเต้าไม่เคยมาดูหลานๆก็ไม่มา แกก็คล้ายๆตัวคนเดียวในโลกพูดคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่องเพราะสติไม่ดี ไม่มีใครอยากจะคุยด้วย ตอนกลางวันแกชอบออกไปอยู่ที่ป่าหลังหมู่บ้านไปนั่งพูดคนเดียว บางวันก็ไปนั่งที่ศาลาอ่านหนังสือประจำหมู่บ้านร้องรำลิเกเป็นคนเดียวไปตามเรื่องเสื้อผ้าก็สกปรกมอมแมมเต็มที ไม่นานมานี้เขามีงานบวชกันก็มีแห่นาคมีกลองยาว คนบ้านใกล้ๆกับบ้านน้องชายป้าสำรวยก็ได้ยินเสียงกลองยาวก็ไปรำกับเขา สนุกสนานจนงานเลิก แต่ว่าป้าสำรวยนี่ยังติดลมตอนเย็นฝนตกหนักป้าสำรวยเกิดออกไปรำป้ออยู่กลางสายฝน ลมก็แรงแกก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวแกก็รำอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง ค่ำแล้วถึงได้กลับกลับเข้าบ้าน ข้าวเย็นก็ไม่กินเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเข้านอนเลย สายโด่งวันต่อมาน้องชายก็เห็นว่าพี่สาวไม่ออกมากินข้าวก็ไปปลุก ไปเจอพี่สาวหมดลมซะแล้ว เขาก็ได้แต่ถอนหายใจเสร็จแล้วก็บอกเออไปดีซะพี่ กินยาบ้าขายยาบ้า สุดท้ายตัวเองก็เป็นบ้า นับเป็นเวรกรรมที่ตามมาทันในชาติเดียว ส่วนผัวของป้าสำรวยก็โดนยิงตายเพราะยาบ้า ก็เป็นเหตุเช่นเดียวกัน ทำไม่ดีก็ต้องกลายเป็นผีตายโหงครับนี่คือเรื่องของบาป เวร ที่ ทำอะไรเกี่ยวกับ ยาบ้าเนี่ยท่านผู้ฟังเป็นของไม่มีคุณอะไรหรอกนะครับนอกจากจะนำความวิบัติมาสู่ชีวิตแต่เพียงประการเดียวเท่านั้นเอง